Guitar Book Skill ในตอนนี้มีความรู้ดีๆมานำเสนอกันอย่างเช่นเคยนะครับ วันนี้มีความรู้จากหนังสือ Jazz Guitar Practice Level 4 นะครับ นี่เป็นเล่มที่ 34 ที่ผมทำไว้นะครับ เล่มนี้ก็จะเป็นการฝึกกีตาร์แจ๊สในระดับ Advanced นะครับ ใครที่สนใจก็ มีทั้ง e-book แล้วก็หนังสือพร้อมจัดส่งนะครับ วันนี้ก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ Modulation นะครับในบทที่ 3 ผมยกตัวอย่างหัวข้อที่เป็น 3.4 แล้วกันนะครับ ก็คือเรื่องของ direct Modulation นะครับ direct Modulation ก็คือการ Modulation ก็คือการเปลี่ยนคีย์นะในดนตรีแจ๊สเราจะเห็นว่า มีหลายครั้งที่ ดนตรีมีการเปลี่ยนคีย์กันบ่อยมากเลยนะครับ หนึ่งในนั้นใช้วิธี Modulation นะครับ ก็คือการเปลี่ยนคีย์โดยตรงเลย ไม่มีคอร์ดร่วมใดๆเลยนะครับ ไม่มีการ ใช้ คอร์ด อื่นๆช่วยเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น การเปลี่ยนจาก คีย์ C ไปคีย์ E flat อย่างเงี้ยนะครับผมยกตัวอย่างดูนะ สมมติว่าเพลงมาอย่างนี้นะครับ ก็คือมี C จากคีย์ C ไปคีย์ E flat นะครับ สมมติว่ามาคอร์ด C อะไรเงี้ย ก็คือ ใช้เปลี่ยนโดยตรง มา E flat เลย วิธีการนี้ ใช้หลักการยังไงนะครับผมอธิบายนิดนึงก็คือใช้วิธีการ เล่นคอร์ดในลักษณะของคู่ 3 นะครับ อันนี้ก็เป็นคู่ลักษณะของ flat 3 ของคีย์เดิม ก็คือจาก C ไปหา E flat นั่นก็คือ flat 3 จาก คอร์ด C นั่นเองนะครับอันนี้ก็สามารถเปลี่ยนคีย์มาได้อย่าง C มา E flat ทีนี้ถ้ามาแบบนี้เนี่ย เราจะใช้ โหมดอะไรในการโซโล่ใช่ไหมครับ สมมติว่ามาอย่างนี้นะครับ สองคอร์ดนี้ก่อนนะครับ ลักษณะแบบนี้สามารถใช้ Ionian Mode ทั้ง 2 คอร์ดนี้ได้เลย C ก็ใช้ Ionian นะ C นะครับ C E flat ก็คือเปลี่ยน C ไป E flat ธรรมดานี่แหละนะครับ ทีนี้มาลองอีก แบบหนึ่งก็คือการเปลี่ยนในลักษณะของคู่ 6 นะครับ อย่างเช่นจาก C ไป A flat major แบบนี้ก็เปลี่ยนได้ แต่ในลักษณะนี้ก็ มองเป็นคีย์ E flat เหมือนเดิมก็ได้นะครับ หรือว่ามองเป็นคีย์ A flat ก็ได้ แต่ในที่ผมจะยกตัวอย่างนี้ก็จะยกตัวอย่างเป็นคีย์ E flat แต่ว่าใช้คอร์ด A flat นะในการเปลี่ยนคีย์มานะครับ ลักษณะนี้ก็จะ เป็นคอร์ดที่ 4 ของคีย์ E flat นะครับ ก็คือ E flat เนี่ยมันจะมีคอร์ด 1 ใช่ไหมครับ 7 6 นะครับ 5 5 4 ก็จะ A flat เนี่ยก็คือคอร์ด 4 ของคีย์ E flat นั่นเอง เพราะฉะนั้นสมมติว่าเป็นคอร์ด C วิ่งมาแบบนี้ ก็ C ก็เล่น Ionian mode เหมือนเดิมนะ แต่ A flat เนี่ยใช้ Lydian mode นะครับ C A flat C A flat A flat เป็น A flat Lydian นะ นะครับ C A flat โอเค เดี๋ยวนะเอาอีกสักคีย์หนึ่งไหม เอาอีกสักคีย์หนึ่งแล้วกันนะครับ ผมลองใช้ลักษณะของ คู่ 2 แล้วกันนะครับ คู่2นี่ก็สามารถที่จะ เปลี่ยนคีย์ได้แบบ direct modulation เหมือนกันนะครับผมจะยกตัวอย่างคีย์ C ไปคีย์ B flat แล้วกันนะ อันนี้เป็นลักษณะของคู่ 2 นะครับ ก็คือ มองเป็น B flat นะ B flat ห่างกับ C เนี่ยเป็นคู่ 2 นะครับ ลองดู C มาB flat นี่ก็สามารถที่จะมองเป็น Lydian ก็ได้นะครับ ก็คือ มองเป็นคอร์ดที่ 4 ของคีย์ F ก็ได้นะครับ ลองดู C นะ B flat เล่นง่ายๆก่อนนะครับ อีกทีหนึ่ง C B flat C C B flat B flat นี่เป็น Lydian นะครับ B flat อีกทีหนึ่ง C B flat โอเค วันนี้ก็มายกตัวอย่างกันในลักษณะของ direct modulation ก็คือการเปลี่ยนคีย์จาก คีย์เดิมนะครับไปคีย์ใหม่ นะวันนี้มียกตัวอย่าง 3 แบบก็คือแบบคู่ 3 คู่ 6 แล้วก็คู่ 2 นะครับพบกันใหม่ใน Guitar Book Skill นะครับ